มาแล้วเลขแม่น้ำหนึ่ง งวด หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังเป็นที่จับตามองเสมอสำหรับแม่น้ำหนึ่ง ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหน ก็ทำให้เป็นข่าวได้ตลอดเวลา ถึงแม้ในงวดที่แล้ว เลขแม่น้ำหนึ่งจะไม่เข้า แต่ก็ไม่ได้ทำให้ เอฟ ซี หยุดการรอคอยแต่อย่างใด ซ้ำยังเฝ้ารอด้วยความหวัง ซึ่งล่าสุดแม่น้ำหนึ่งก็ได้ปล่อยเลขออกมาในกลุ่ม วี ไอ พี ของตนนั้น โดยฟันที่ เก้า เน้นวิ่งรูด เก้าสี่ ฟันเจาะเน้นๆ เก้าสี่ เก้าสาม สี่สาม สำหรับ สาม ตัวนั้นก็ให้สองหางด้วยกันได้แก่ เก้าสี่สาม เก้าสี่แปด และยังเน้นย้ำว่าสีมงคลสำหรับงวดนี้คือสีม่วง ตัวเลขที่ให้นี้เป็นตัวเลขจริงของแม่น้ำหนึ่ง ทางช่องไม่ได้มีการดัดแปลงแต่อย่างใด และตัวเลขที่ให้นี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนให้มีการแปะลิงก์เว็บการพนันออนไลน์แต่อย่างใด สำหรับใครที่รอเลขธูปทางช่องรับรองค่ะว่าจะนำมาฝากแน่นอนค่ะ